สวัสดีค่ะ นารีสารพัดเรื่องเล่าค่ะ มา วันนี้แม่หมอจะมาพูดเรื่องนักรบชาวแสงนะคะ ว่าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร เราจึงจะอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขเนี่ย พูดง่ายๆนะ นักรบชาวแสงก็มี หลายหลายพงเผ่านะ มีจะเป็นนักรบสายที่เป็นนาคราช นักรบสายที่เป็นครุฑ นักรบสายที่เป็นเหล่าเทพ แล้วก็นักรบที่เป็นบริวารของนักรบอดีตกาลน่ะ ก็คือบรรพบุรุษเรานี่แหละค่ะ ทีนี้ แม่หมอจะต้องบอกก่อนนะว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นนักรบพงเผ่าไหนก็ตาม ทุกๆพงเผ่าเขาก็จะมีทหารมีนักรบของเขาอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าในส่วนของเราย้อนไปเนาะ เมื่อประมาณ 30,000 กว่าปีก่อนน่ะ ช่วงที่อสูรเนี่ยมันทำลายล้างสามภพนะคะ แต่ละพงเผ่าเนี่ยเขาก็จะต้องมีการแบบว่าทำงานร่วมกันนะคะ อาจจะมีการร่วมกันระหว่างพงเผ่าด้วยนะคะ เพื่อที่จะปราบมารปราบอสูร มาจนถึงชาติภพเนี้ย อสุรกายเนี่ยมันหนีลงมากบดานอยู่ที่ภพมนุษย์ พร้อมกับพรรคพวกมันเนี่ยแหละค่ะ ตัวอสุรกายกึ่งหนึ่งของมันก็เป็นหุ่นยนต์นะ คือมันสร้างเขาเรียกว่าฟื้นฟูตัวมันเองนะคะ เทคโนโลยีก็ไปไกลเหมือนกันนั่นแหละก็เหมือนกับชาวโลกเรานี่ค่ะ เทคโนโลยีก็ไปไกลเหมือน AI ปัจจุบันเนี่ยที่อีกหน่อยหุ่นยนต์ก็จะมาแทนที่อย่างที่แม่หมอเคยบอกนะคะว่า อนาคตเนี่ยมันจะมีสงครามระหว่างคนกับหุ่นยนต์เกิดขึ้น ด้วยเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาพยายามที่จะควบคุมคน อันดับแรกก็คือเรื่องของวัคซีนเนาะที่เอาสารกราฟีนมาใส่ในร่างกายมนุษย์ก็คือสารแม่เหล็กนี่แหละค่ะที่มันจะมีคลื่น ผลต่อ 5G เทคโนโลยี 5G 6G ที่กำลังจะมา มันเหมือนกับควบคุมคน แล้วอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะตามมาก็คือเงินดิจิตอลเงินดิจิตอลที่จะมาล้างหนี้ให้คนแต่แลกเปลี่ยนกับว่าเขาจะฝังชิปคุณ เอาไว้ที่แขนนะ มันหมายความว่าคุณจะกลายเป็นสุนัขของเขาอะ กลายเป็นหุ่นยนต์บังคับของเขาอะ ถ้าคุณสมมติคุณผิดกฎจราจร เขาก็สามารถที่จะหักเงินคุณได้จากบัญชีทันที เพราะว่าเขามีข้อมูล ตัวคุณทุกอย่างอะเขาฝังชิปในตัวคุณแล้วไง พูดง่ายๆว่าเขาปลดระวางคุณเมื่อไหร่ก็ได้ จะฆ่าคุณเมื่อไหร่ก็ได้ สั่งคุณไปไหนยังไงทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ คุณจะทำอะไรที่ไหนยังไงเขาจะจับได้หมด อันนี้คือเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอล เงินดิจิตอลที่กำลังจะมาในอนาคตนี้นะ อันนี้ก็เอาไว้อนาคตมาถึงต่างคนต่างก็พิจารณากันเองเนาะว่าอยากจะเป็นหุ่นยนต์รับใช้ของเขาหรือเปล่านะแลกกับหนี้การชำระหนี้ที่มันจะเกิดขึ้น อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระหรือเรื่องไกลตัวมันกำลังเกิดขึ้นต่างหาก แม่หมอเตือนมาหลายปีแล้วแหละแต่ก่อนหน้านั้นมันยังไม่มีอะไรปรากฏชัดเจนแต่ตอนนี้มันเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆก็มาติดตามข่าวสารเนาะทีนี้เรามาดู เรื่องของอสูรที่มันขึ้นมานะคะดังนั้นพออสูรมันขึ้นมาบนภพมนุษย์โลกมนุษย์ หมายความว่านักรบชาวแสงเผ่าต่างๆที่ยังปฏิบัติภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น ก็ตามขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันไงตามขึ้นมาในภพมนุษย์เพื่อที่จะมาปราบอสูรด้วยเพื่อที่จะมาทำกิจลักษณะหรือหน้าที่หลายๆอย่าง แต่หน้าที่ของแต่ละคนหรือแต่ละตนนั้นจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละพงเผ่านะต้องบอกไว้ก่อนว่านักรบชาวแสงไม่ว่าคุณจะเป็นพงเผ่าไหนก็ตามบุคลิกสำคัญของคุณเลยคือคุณจะเป็นคนที่มีญาณพิเศษ เป็นคนที่แบบว่าชีวิตไม่ได้อยู่นิ่งกับที่ ชีวิตมีแต่ วิบากกรรมความทุกข์ระทมเนื่องด้วยอดีตคุณฆ่า ศัตรูไว้เยอะ เวลาคุณมาเกิดเป็นโลกมนุษย์ศัตรูหรือปีศาจมันรู้มันก็ตามมาทวงคืนคุณนะคะดังนั้นคุณจะชีวิตเจอแต่เรื่องราวทุกข์ระทมขมขื่นมากมายเลย อุปสรรคชีวิตโคตรเยอะอะ ที่สำคัญคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดในเงินทองเงินทองจะ มีหน้าที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้มีเงินเก็บเป็นถุงเป็นถังเหมือนคนอื่นเขาอะมีก็อย่างมากคุณรอดตายราวปาฏิหาริย์ นะ ที่อยู่อีกถึงแม้ชีวิตคุณจะมีอสังหาริมทรัพย์ คุณก็ไม่ได้อยู่เป็นหลักแหล่งนะ คุณจะต้องจรลีไปเรื่อยๆก็คือคุณเป็นนักรบไงเหมือนกับบ้านของคุณก็คือสมรภูมิรบ ดังนั้นบ้านของคุณก็คือ สถานที่ต่างๆที่คุณจะต้องโยกย้ายไปแต่ละถิ่นแต่ละที่บางคนรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเนาะทำงานก็ย้าย ย้ายบ้านก็ย้ายย้ายมันทุกปีทุก2ปีทุก3ปีทุก7ปีก็แล้วแต่แต่ชีวิตเนี่ยย้ายไปเถอะค่ะ ทีนี้อารมณ์ของคุณจะเป็นอารมณ์แบบว่า ดื้อรั้น มีทิฐินะ ช่วงวัยรุ่นนี้บอกได้เลยใครอย่าแตะ แตะปุ๊บใส่กลับปั๊บ จนกว่าเมื่อคุณอายุมากขึ้นในจุดจุดหนึ่งหรือเข้าสู่ทางธรรมในจุดจุดหนึ่งอ่ะคุณจะพอจะรู้จักระงับอารมณ์ตัวเองได้บ้าง ไม่อย่างนั้นนี่ใครอย่าแหยมใครอย่าแหยมด้วยความเป็นสายนักรบเก่าไง คุณจะรู้จักหน้าที่ของคุณคุณจะมีเซนส์บางอย่างอ่ะที่คุณจะรู้อนาคตล่วงหน้าได้ ได้ยินภพอื่นๆอ่ะสัมผัสภพอื่นๆได้ภพที่2หรือภพที่3ได้คุณจะเป็นคนแปลกประหลาดที่คุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง คุณอาจจะคุยกับต้นไม้ได้คุยกับสรรพสัตว์ได้ได้ยินเสียงนู้นเสียงนี้เสียงนั้น แต่เชื่อไหมว่าคนรอบข้างคุณก็จะบอกว่าคุณบ้า คือคุณจะคุยกับใครไม่ได้เลยบางครั้งคุณก็มีสัมผัสพิเศษมี นิมิตมีความฝันที่มักจะเตือนคุณล่วงหน้าต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้คือคนธรรมดาทั่วๆไปหลายๆคนไม่สามารถที่จะมีได้แต่ถ้าคุณเป็นสายนักรบบ่งบอกได้เลยว่าคุณลงมาในมนุษย์นี้เพื่อมาทำภารกิจของคุณ อย่างใดอย่างหนึ่งให้มันเสร็จสิ้นนะให้มันเสร็จสิ้น ทีนี้เรามาดูแต่ละพงเผ่ากันดีกว่าเนาะ อันนี้แม่หมอแบ่งออกมาให้คุณเป็น แยกเป็นสายนาคราช สายครุฑสายเทพ สายนักรบเนาะเรามาดูนักรบ สายนาคราชนะ นักรบสายนาคราชเนี่ย ถ้าคุณดูนะนักรบนาคราช นาคราชมีหลายพงเผ่านะไม่ว่าจะเป็น ดำ แดง เขียว ฟ้า ทอง รุ้ง แต่ละพงเผ่านั้นจริต อารมณ์แตกต่างกันไป ถ้าเป็นพงเผ่าพวกสีแดง สีดำอะไรแบบนี้บอกได้เลยว่าอารมณ์จะ ร้อนแรงกว่าพงเผ่าที่เป็นสีขาวหรือสีฟ้าหรือสีเขียว แต่นาคราชคุณสังเกตตรงๆเลยคือเขาจะเป็นคนที่สวยหรือหล่อหุ่นดี ทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่เขาจะมีนะเขาจะมีเพราะนาคราชส่วนใหญ่จะมีรูปทรัพย์มีโภคทรัพย์ที่ตามมาแล้วคุณก็มักจะมีนิมิตฝันแปลกๆว่าคุณฝันถึงเกี่ยวกับงูบ้าง มีไปไหนได้เจองูบ่อยๆมีคนให้พญานาคอะไรกับคุณนะคะคือเขาเหมือนกับมาสะกิดให้บอกคุณว่าเฮ้ยคุณเป็นสายนาคราชนะ แล้วชีวิตของคุณน่ะจะต้องมีวิบากกรรมที่มากมายนะคะไม่ใช่มาเพื่อที่ว่า มาเสวยสุขส่วนใหญ่นาคราชลงมาหนึ่งก็คือมาชดใช้กรรมในเรื่องของศัตรูอันนั้นคุณจะต้องทำหน้าที่นะคะทำหน้าที่ เจอ อริศัตรูมากมายไปตลอดทั้งชีวิตของคุณ บางคนลงมาปราบมารปราบผี คุณก็จะมีจิตสัมผัสตรงนี้คุณก็จะต้องเจอผีเจอคุณไสยมนต์ดำนะคะคุณจะต้องต่อกรกับสิ่งเหล่านี้ได้ นั่นคือหน้าที่ของคุณ นาคราชบางตนลงมาเพื่อที่จะมาล้างกรรมในเรื่องของความรัก ดังนั้นชีวิตคุณจะไม่มีทางสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะ คุณจะ เจอแต่วิบากกรรมในเรื่องของความรัก มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปคือคุณอธิษฐานลงมาล้างกรรมในเรื่องของความรักโดยตรงคุณก็ต้องชดใช้ตรงนี้นาคราชบางตนนะลงมาเพื่อที่จะมาเรียนรู้ชีวิตมนุษย์เฉยๆไม่ได้มาอะไรอ่ะอยากมาท่องแดนมนุษย์เพราะมันเป็นภพพิเศษที่ให้พงเผ่าต่างๆนะมาสัมผัสชีวิตมนุษย์มาท่องโลกมนุษย์ได้บางตนก็หนีมาบางตนก็ขอมาเพื่อจะมาเรียนรู้ดังนั้นคุณก็จะมีหน้าที่เหมือนเรียนรู้ไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปเรียนรู้ไปแล้วก็ปล่อยผ่านไป แต่สำหรับคนที่เป็นนักรบนะสายนาคราชที่เป็นนักรบคุณจะมายึดติดในเรื่องของความรักไม่ได้คุณจะไม่มีเงินทองให้คุณยึดติดคุณจะไม่มีที่อยู่อาศัยให้คุณยึดติดคุณจะไม่มีความแบบว่า อยู่แล้วชิวๆอ่ะคุณจะไม่สามารถอยู่แบบ ทุ่งลาเวนเดอร์ได้ชีวิตคุณจะต้องฟันฝ่าไปด้วยอุปสรรคมากมายนานาประการรวมถึงคนที่มีอารมณ์ต่างๆที่จะมากระทบกับคุณแล้วคุณจะต้องมีจิตสัมผัสพิเศษที่ จะต้องไปเกี่ยวข้องกับพวกคุณไสยมนต์ดำ หรือว่าพวกวิญญาณ นาคราชบางตนอาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับในส่วนของอสุรกายนะคะเพราะว่าโดยอิทธิฤทธิ์ของนาคราชยังไม่สามารถที่จะไปปราบหรือต่อกรกับอสุรกายได้ยกเว้นอสุรกายปลายแถว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผีสางมากกว่านะที่คุณจะมาช่วยตรงนี้ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีลักษณะเป็นแบบนี้คุณก็อย่าได้รู้สึกท้อแท้ใจ อย่าได้รู้สึกกังวลใจอย่าได้รู้สึกสงสัยในตัวเองอย่าได้รู้สึกเครียดว่าทำไม คุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องใครๆก็หาว่าเราบ้าเปล่าเราลงมาทำหน้าที่ของเราคุณจะรู้ได้เองนะคะคุณก็ทำหน้าที่ของคุณต่อไปเนาะ มันทำสมาธิเยอะๆเพราะนาคราชเป็นพงเผ่าที่ ถือศีลได้อยู่แล้ว นาคราชบางตนมาเพื่อที่จะมา เปลี่ยนภพภูมิก็ได้นะคะถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณมาเพื่อที่จะมาเปลี่ยนภพภูมิเนี่ยคุณต้องปฏิบัติธรรมเยอะๆค่ะส่วนนักรบชาวแสงสายนาคราชคุณจะรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องเจอกับภพภูมิที่สอง ภพภูมิที่จะทำร้ายคุณได้พวกคุณไสยมนต์ดำและคุณก็จะรู้ว่าคุณมีองค์เกี่ยวกับปู่เวท ปู่ยมบาลพระแม่กาลีอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับคุณเพราะว่าเป็นสายนักรบสายปราบผีเหมือนกันนะคะคุณก็จะได้เจอองค์เหล่านี้นะคะ ทีนี้ นาคราชคุณไม่ต้องไปคาดหวังในเรื่องของความรักนะคะยากที่คุณจะสุขสมหวังในความรักเพราะนาคราชน่ะคู่เยอะ เยอะมากคุณมาเกิดทีมก็ตามกันมาเป็นขบวนแล้วค่ะบางทีไม่ตามมาคู่ของคุณเป็นนาคราชอยู่เขาก็รอคุณกลับไปนะคะคุณยากที่จะสุขสมหวังในคู่นะเอาเป็นว่าถ้าคุณรู้ตัวคุณมีหน้าที่อะไรคุณก็ทำหน้าที่นั้นไปดีกว่าทำให้มันจบทำให้มันสิ้นนะคะ เวลากลับไปภพภูมิเดิมแล้วคุณก็จะได้อยู่ยิงยาวอย่างสุขสบายนะบางตนเนี่ยมาปราบอสูรแล้วช่วยปราบอสูรตั้งแต่ยุคก่อนแล้วยังปราบไม่เสร็จสิ้นอ่ะหน้าที่ยังไม่จบเมื่อหน้าที่ยังไม่จบคุณก็ต้องมาช่วยต่อในภพของมนุษย์ต่อไงช่วยให้จบ บางนาคราชบางตนเนี่ย เคยเป็นบริวารช่วยองค์พระนารายณ์อย่างเงี้ยช่วยองค์พระศิวะอย่างเงี้ย ทีนี้พอมาในภพภูมินี้คุณก็จะมีเซนส์สัมผัสได้ว่าคุณจะนับถือองค์พระศิวะหรือองค์นารายณ์หรือองค์ปู่เวทนะคะนั่นหมายความว่าคุณเป็นนักรบสายนาคราชนะคะที่จะมาช่วยปราบอสูรปราบมารปราบผีต่างๆนะก็อย่าได้กลัวผีล่ะโอเคนะ ต่อไปเรามาดู นักรบ ชาวแสงที่เป็นสายครุฑบ้าง สายครุฑเนี่ยครุฑที่แรงๆหน่อยก็คือครุฑแดง ครุฑแดงนี่อารมณ์สุดยอดมาก ส่วนใหญ่ครุฑเนี่ยเขาไม่เอาทางธรรมนะ ถ้าคุณมาเกิดเป็นมนุษย์น่ะถ้าคุณอยากรู้คุณเป็นครุฑหรือเปล่าหนึ่งคุณมักจะมีทำงานในอาชีพที่เป็นงานราชการหรือมียศมีตำแหน่งหรือพวกสายทหารสายตำรวจอะไรก็แล้วแต่ สองก็คืออารมณ์ของคุณจะร้อนมาก ร้อนมากๆมันจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากมากนะคะ คุณจะไม่ค่อยหันเข้าสู่ทางธรรมการปฏิบัติทางธรรมสำหรับคุณค่อนข้างจะยากยกเว้นถ้าเป็นครุฑขาวกับครุฑดำนี่ยังมีโอกาสที่จะเข้าสู่ทางธรรมได้ แต่ถ้าครุฑแดงนะยากยากนะบอกได้เลยครุฑน้ำเงินก็ยังแรงพอสมควรนะ ครุฑทองก็ยังพอจะไปได้พอจะเข้าวัดเข้าวาได้ สายครุฑเนี่ยก็เป็นสายอีกสายหนึ่งที่ช่วยปราบมารปราบอสูรกายนะ ดังนั้นหลายๆคนที่เป็น สาย ครุฑลงมาเนี่ย คุณจะมีชีวิตที่แบบว่า เข้ากับใครได้ยากมากอ่ะ แล้วคุณจะมีอริศัตรูที่คอยอิจฉาริษยาชิงชัง ใส่ร้ายใส่ความคุณอย่างเยอะ คุณเป็นคนที่มักจะเจอบททดสอบในเรื่องของอารมณ์ คู่ครองนี่ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะยากมากเลย คนครุฑธรรมดาธรรมดาเขาอาจจะมีคู่ครุฑของเขาแต่ถ้าคุณเป็นนักรบชาวแสงนะคุณไม่ได้ลงมาเพื่อต้องการคู่ คุณไม่ได้ลงมาเพื่อต้องการเงินทอง คุณไม่ได้ลงมาเพื่อโภคทรัพย์ คุณไม่ได้ลงมาเพื่อปฏิบัติธรรม ปฏิบัติไม่ได้แต่คุณลงมาเพื่อกำจัดผีกำจัดอสูรเพื่อทำหน้าที่ของคุณต่อเนื่องจากภพชาติภพที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณมักจะไปเจอกับพวกอสูรเจอกับพวกภูตผีคุณมักจะ มีเพื่อนที่เป็นสายเกี่ยวกับครุฑด้วยกันหรือว่าคุณจะมีองค์เทพเกี่ยวกับ เหล่าปู่เวสสุวรรณครุฑเหมือนกันหรือบางทีคุณอาจจะเป็นเพื่อนกับนาคราชดำหรือผู้ชงนาคราชนาคราชเผือกก็ได้มีสายนักรบเหมือนกันนะคะดังนั้นคุณก็ไม่ต้องแปลกใจแต่ถ้าเป็นความรักบอกได้เลยว่ายากนะคะเพราะคุณจะสกัดอารมณ์ตัวเองได้ยากมากอารมณ์คุณจะร้อนร้อนมากๆทิฏฐิยิงทรนงสูงสูงกว่าพวกที่เป็นนาคราชนะ นาคราชว่าเขาหยิ่งเขาทรนงแล้วนะครุฑนี่อารมณ์ร้อนบางทีพานเลยนะคะพานแบบนักเลงได้เลยนะ ถ้าคุณรู้สึกตัวว่าคุณมีอะไรที่มันแปลกๆเข้ากับคนไม่ได้ อารมณ์คุณรู้สึกว่ามันดุดันมันร้อนเนี่ย ถ้าคุณมาเกิดในภพมนุษย์คุณสามารถที่จะใช้ทางธรรมช่วยได้เนี่ยก็พยายามประคับประคองเอาตัวเองเข้าสู่ทางธรรมบ้างนะคะอย่าไปโกรธใครนะคะเพราะพลังโกรธในตัวคุณค่อนข้างจะเยอะพลังสะสมในตัวคุณค่อนข้างจะเยอะนะคะ บางครั้งคุณปล่อยพลังออกมาหรือคุณแช่งใครออกมาคุณไปทำอะไรใครเนี่ย มันเป็นบารมีในตัวคุณอะพลังลึกลับบางอย่างในตัวคุณอะที่คนรอบกายเขาจะรู้ได้ เขาจะสัมผัสได้นะคะหรือแม้แต่ตัวคุณเองบางครั้งคุณก็อาจจะกลัวพลังของตัวคุณได้นะ ดังนั้นอย่าไปโกรธใครนะคะพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองและพยายามที่จะ ถ้าคุณไม่รู้สึกตัวก็ลองจุดธูปขอกับองค์นาคราชของคุณหรือว่านาคราชสายครุฑของคุณขออภัยสายครุฑของคุณ องค์พระศิวะ พระแม่ พระแม่กาลีพระแม่อุมาอย่างเงี้ยพระนารายณ์ปู่เวทอย่างเงี้ยปู่ยมอย่างเงี้ยให้เขามานิมิตในฝันก็ได้ว่าคุณนั้นเป็นใครแล้วลงมาทำหน้าที่อะไรรับรองได้ว่าเขาบอกคุณทันทีถ้าคุณเป็นสายนักรบชาวแสงนะ คุณไม่ต้องไปยึดติดในความรักไม่ต้องไปยึดติดในเงินทองหรือที่อยู่อาศัยนั้นมันไม่มีให้คุณคุณไม่ได้ลงมาเพื่อปรารถนาในสิ่งเหล่านั้นคุณมาเพื่อทำหน้าที่ตรงนี้ให้จบ อริศัตรูของคุณนี่มันพร้อมที่จะ ทำร้ายคุณให้แบบชิบหายวายวอดได้ทำร้ายชีวิตของคุณได้เพราะว่าค่อนข้างจะแรงหน่อยนะในสายครุฑนะ ทีนี้ บางคนน่ะมาอยู่ในสายราชการตำรวจก็เพื่อที่จะมาปราบคนโกงนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าคุณเกลียดพวกคนโกงมากคุณเกลียดพวกที่ ทำร้ายบ้านเมืองอ่ะ ดังนั้นมันจะอยู่ในสายเลือดของคุณมันจะอยู่ในความคิดของคุณเองแล้วคุณก็จะรู้ได้แล้วให้คุณทำหน้าที่ตรงนั้นไปนะคะอย่าได้เครียดวิตกกังวลว่าทำไมฉันถึงเจอแต่อริศัตรูทำไมชีวิตถึงมีแต่อุปสรรค ทำไมชีวิตถึงไม่มีเงินทอง ไม่ต้องไปบ่นตรงนั้นนะคะ มันคือไม่มีวันมีอยู่แล้วไงแต่เขาก็ไม่ได้ให้คุณอดอยากยังไงคุณก็มีกินมีใช้รอดนะคะแต่คุณต้องทำหน้าที่ของคุณให้จบแค่นั้นเองให้เสร็จสิ้นนะ ทีนี้เหล่า นาคราชกับเหล่าครุฑเนี่ยส่วนใหญ่มักจะโดนครอบงำนะครอบงำจากภูตผีได้ง่ายนะดังนั้นคุณอาจจะต้องมีบูชาองค์ต่างๆองค์ปู่เวทก็ดีปู่ยมก็ดีที่จะคุ้มครองคุณนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนักรบชาวแสงสายเทพสายเทพนี่จะโอ้เยอะหน่อย สายเทพนี่ก็อย่างแม่หมอเนี่ยอย่างแม่หมอก็จะเป็นนักรบชาวแสงสายเทพเทพต่างๆอาจจะเป็นเทพเจ้าฮินดูก็ได้เทพอัลเลาะห์ก็ได้ เทพนี่มันไม่จำเป็นต้องเทพเจ้าของทางจีนนะของทางไหนได้หมด เทพเจ้ากรีกโบราณก็ได้นะเทพพระศิวะพระแม่อุมาพระแม่กาลีพระแม่กวนอิมที่เป็นปางเกี่ยวกับนักรบได้หมดนะคะรวมไปถึงองค์เง็กเซียงฮ่องเต้ที่เป็นสายปราบอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะคะคุณลงมาเนี่ยชีวิตคุณเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีองค์เทพลงมาอยู่กับคุณค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นคุณจะมีคนเป็นคนที่มีจิตสัมผัสพิเศษสูงและคุณก็มักจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าปฏิบัติสมาธิหรือปฏิบัติทางธรรมได้ดี นักรบชาวแสงบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องมาสู้รบกับอสูรหรือมารโดยเฉพาะนะคุณอาจจะมีหน้าที่มาสอนสั่งมาเผยแพร่ทางธรรมมาเตือนภัยพิบัติ มาสร้างอาสมให้เทพเทวดาอยู่ ให้คนยากคนจนอยู่ให้นักบวชอยู่ แต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันไปล้วนแล้วแต่เป็นนักรบชาวแสงทั้งสิ้น คุณเป็นหมอดูคุณก็เป็นนักรบชาวแสงคุณเป็นจิตแพทย์ ที่ต้องไปตามที่ต่างๆเพื่อช่วยคนคุณก็เป็นนักรบชาวแสง นักรบชาวแสงจะแฝงอยู่ในทุกคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพได้หมดแต่ตัวคุณเองคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณมีองค์เทพคุณมีจิตสัมผัสพิเศษคุณคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องชีวิตคุณจะมันไม่ได้อยู่นิ่งกับที่อ่ะมันจะเหมือนคลื่นน้ำอ่ะ หลายๆคนอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ดูจะหล่อแหละเนาะดูจะไม่มีแก่นสารในตัวเองมะแต่เปล่าเลยเหมือนกับว่าเฮ้ยงานเธอก็มั่นคงอยู่แล้วว่าเธอจะย้ายไปทำไมอีกหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้อยากย้าย แต่มันหมดเวลาที่คุณอยู่ตรงนั้นแล้วไงคุณถูกบังคับให้ต้องย้ายไปอีกที่นึงเพื่อไปเริ่มต้นใหม่เพื่อไปช่วยเหลือกลุ่มคนใหม่เพื่อไปทำหน้าที่ของคุณใหม่ดังนั้นคุณจะเป็นคนที่โยกย้ายตลอดเวลาคนรอบข้างคุณเลยไม่เข้าใจคุณว่าอะไรของคุณเนี่ย การงานก็ดีอยู่แล้วก็ดันไปลาออก ที่อยู่ก็ดีอยู่แล้วก็ดันไปลาออกก็ดันไปที่อื่นอีกไปหาเรื่องให้ตัวเองอีกเพราะว่าคุณอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้ไงคุณไม่ได้มีหน้าที่ลงมาเพื่อเสวยสุข เพื่อเสวยสุขคุณไม่ได้มีหน้าที่ลงมาเพื่อสุขสมในความรัก ไม่ได้มีหน้าที่ลงมาเพื่อที่จะมีเงินทองเพื่อที่จะมั่งคั่งเปล่าคุณลงมา ทำหน้าที่ของคุณโดยเฉพาะให้เสร็จสิ้นแล้วคุณก็กลับไปสู่ความเป็นเทพของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นนักรบที่เป็นปราบอสูร แบบแม่หมอไปปราบซาตานคุณไม่ได้ปราบแล้วเพราะแม่หมอปราบคนเดียวอยู่แล้วแต่คุณอาจจะปราบบริวารอสูร ร่วมกับแม่หมอได้ หลายๆคนนะอาจจะมีหน้าที่ตามนี้ ถ้าคุณเป็นฝั่งปราบอสูรเนี่ยคุณจะต้อง ปฏิบัติสมาธิเยอะๆนะคะเพื่อให้องค์ของคุณมาอยู่กับคุณเยอะๆโดยเฉพาะองค์เทพใหญ่ๆที่จะมาคุ้มครองคุณแล้วอิทธิฤทธิชาและอำนาจของคุณมันจะเพิ่ม step ไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะคะคือองค์เขาจะให้คุณได้สำเร็จโดยเร็วอ่ะ ใครที่มีหน้าที่เป็นหมอดูก็เหมือนกันคุณต้องปฏิบัติเยอะๆเพิ่มบารมีในตัวคุณเองนะเพราะคุณต้องไปรับกรรมของคนอื่นเยอะๆนะ ทีนี้ ถ้าคุณเป็นนักรบชาวแสงคุณก็ไม่ต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้ไม่ต้องมานั่งเครียดว่าโอ้โหฉันมีกากบาทกลางฝ่ามือเยอะแยะเลยชีวิตมีแต่ทุกข์ระทมอยู่กับที่ไม่ได้เลยมีแต่คน เอารัดเอาเปรียบ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณนะคะที่คุณลงมาทำงานต่างหากคุณกำหนดของคุณเองด้วยซ้ำไปถ้าเป็นเทพสูงๆหน่อยนะ แม่หมอเนี่ยแม่หมอก็เป็นผู้กำหนดมาเองว่าแม่หมอลงมาทำอะไรแต่ละเวลาจะทำอะไรชีวิตแต่ละปีจะย้ายไปตรงไหนจะทำอะไร คือเราเขียนกำหนดเอาไว้แล้วข้างบนเนี่ยเขาแค่ทำตามคำสั่งเราแค่นั้นเอง แต่เราไม่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่เรากำหนดเองไง เราขอลงมาเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ตรงนั้นดังนั้นเราก็อย่ามาติดบ่วงกรรมในความเป็นมนุษย์ติดสุขสบายนะคะความรัก หลายหลายคนอาจจะมีคู่ได้ อย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นหมอดูแล้วก็มีคู่ได้ มันหมายความว่าไม่ได้ว่าชาวแสงทุกคนจะต้องไม่มีคู่นะ แล้วแต่ว่าคุณลงมาทำหน้าที่ส่วนไหน ถ้าคุณมีหน้าที่มาแสดงเทศนาธรรม คุณต้องนุ่งห่มขาว คุณต้องบวชทางธรรมอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะไม่มีคู่ แต่หลายๆคนถ้าเป็นหมอดูหรือเป็นอาชีพอื่นๆ เป็นพวก แจ้งข่าวสารภัยพิบัติ คุณก็อาจจะมีคู่ได้ตามปกติ เขาก็อาจจะส่งคู่มาเป็นคู่บารมีคุณก็ดีคู่บุญก็ดีเพื่อให้เคียงข้างกับคุณ แต่ก่อนที่คุณจะเจอคู่บุญคู่บารมีของคุณ คุณจะต้องเจอคู่กรรมของคุณให้จบก่อนนะ เคลียร์คู่กรรมให้จบก่อน ดังนั้นกว่าคุณจะสุขสมหวังในความรักได้ก็ อุ้ยไม่รู้หรอกว่าคนที่เท่าไหร่นะ แต่โดยเซนส์จิตสัมผัสของคุณหรือองค์ของคุณเขาจะบอกคุณเองว่าเมื่อไหร่คุณจะได้เจอคู่ดีแล้วนะคะ แต่จำไว้อย่างหนึ่งว่าคุณลงมาไม่ได้มาเพื่อ หาความสุขให้กับตัวเองนะ แต่คุณมาทำหน้าที่ต่อจากภพภูมิที่แล้วต่างหาก แล้วมาเพิ่มบุญบารมีให้กับตัวเอง คุณจะได้ไม่รู้สึกว่าทุกอกทุกใจ คับข้องใจ อึดอัดใจกับสภาวะชีวิตที่มันไม่มีอะไรเลย มีแต่ภัย มีแต่เจอแต่เรื่องน่ากลัว เจอแต่คนที่มันเอารัดเอาเปรียบ เพราะมันเป็นหน้าที่ของคุณไง ที่ต้องมีหน้าที่เป็นผู้ให้และเสียสละ และทำหน้าที่ให้เสร็จสมบูรณ์ โอเคนะ ต่อไป ถ้าคุณสายเทพ ถ้าคุณเป็นบริวารเทพองค์ไหนคุณก็ จุดธูปบอกกล่าวเทพประจำตัวของคุณได้เลยนะคะ ทีนี้บางคนอาจจะเป็นนักรบแบบอดีตกาลแบบบริวารของ พระนเรศวร บริวารของพระเจ้าตากสิน ในสมัยอดีต หรือไม่อาจจะเป็นยุคกรีกโบราณ หรืออาจจะสมัยสามก๊กสมัยโบราณ คุณอาจจะเป็นนักรบสมัยแต่ก่อนนะคะ มาในภพภูมินี้ โดยมันเหมือนกับว่าคุณมาสั่งสมบุญเพิ่ม ส่วนใหญ่นักรบในอดีตเนี่ยที่มาเกิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาสั่งสมบุญและบุญของตัวเอง เพื่อไปสู่ความเป็นเทพเทวดา เทวดาในชั้นต่างๆนะคะ ดังนั้นคุณก็จะอาจจะสัมผัสถึงใครอะถึง องค์พระศิวะ องค์พระนารายณ์ได้ คุณอาจจะสัมผัสถึงพระเจ้าตากสินได้ คุณอาจจะสัมผัสถึงพระนเรศวรได้ นักรบศึกชาวบ้านบรรจันหรือ ยุคกรีกขอมโบราณอะไรของคุณที่คุณจะระลึกได้บ่อยๆนะคะ คุณจะรู้ตัวได้ นั่นแหละค่ะ คุณมาเพื่อที่จะมาช่วยเหล่าเทพ เหล่าสายเทพเขาทำงาน เพื่อที่ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนภพภูมิไปเป็นเทพเทวดา ดังนั้นคุณก็เหมือนกับว่าชีวิตคุณก็ต้องอยู่ในสมรภูมิตลอดเวลานั่นแหละค่ะไม่ได้มีความสุขเหมือนกับสายอื่นๆเขานะคะในเรื่องของความรักการเงินการทองที่อยู่อาศัยก็ดีคุณจะเจอแต่วิบากกรรมในชีวิตแต่ในขณะเดียวกันคุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและในขณะเดียวกันนะคุณจะต้อง เข้าสู่ทางธรรมได้ด้วยนะคะเพราะว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนภพภูมิของคุณไปสู่เทวดาการเป็นเทวดานะคะ ดังนั้นคุณก็ต้องหมั่นปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมไปด้วยนะคะในขณะที่คุณต้องต่อสู้กับกิเลสมนุษย์หรือบางคนต้องต่อสู้กับพวกภูตผีวิญญาณบางคนเนี่ยเป็นนักรบเก่าออกมาปกป้องชาติ ปกป้องแผ่นดิน อันนี้แม่หมอก็จะไม่พูดนะว่าฝั่งไหนดีหรือฝั่งไหนไม่ดี ถ้าคุณมีเจตนาที่จะปกป้องแผ่นดินนั่นคุณก็คือสายนักรบเก่านั่นแหละค่ะสิ่งที่คุณทำถ้าคุณทำสำเร็จ คุณก็ได้ไปสู่การเป็นเทวดานั่นแหละตามที่คุณสมใจหวังแล้วนะ โอเคเนาะอันนี้อย่างเทพเจ้านาจาอย่างเงี้ยรู้จักองค์นาจาใช่ไหมองค์ชายองค์หญิงนะองค์ลูกแม่หมอนะคะ ท่านก็เป็นเทพที่ปราบอสูรอยู่แล้วนะองค์พระพิฆเนศก็ปราบอสูรเหมือนกันนะคะ อสูรในร่างกายมีมากมายบางตนก็อาจจะเป็นพวกฤาษีพวกเฮ่งเจียบางคนเป็นบริวารพวกเฮ่งเจีย บริวารพวก ฤาษีต่างๆก็เป็นสายปราบเกี่ยวกับพวกอสูรสายปราบเกี่ยวกับพวกภูตผีวิญญาณ คนที่มาปราบสายอสูรสายภูตผีวิญญาณยังไงยังไงคุณก็หนีไม่พ้นเรื่องคุณไสยมนต์ดำ เพราะหนึ่งต่อให้ คุณไม่ได้เจอคนอิจฉาริษยาเพื่อจะเอาคุณไสยมนต์ดำทำร้ายคุณคุณก็จะเจอหมอผีที่จะเอาลมเพลมพัดทำกับคุณเพราะเขาต้องการเอาองค์ของคุณไปและต้องการเอาดวงวิญญาณของคุณน่ะที่มันมีอิทธิฤทธิ์เยอะตั้งแต่อดีตชาติไปเป็นข้าทาสบริวารรับใช้ เพราะหมอผีปัจจุบันส่วนใหญ่เขาบูชาลัทธิซาตานกันดังนั้นอิทธิฤทธิ์มันจะเยอะกว่าหมอผีธรรมดาทั่วไปในยุคก่อนๆ โอเคนะดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือหมั่นอยู่ในศีลในธรรมเชิญองค์ของคุณมาดูแลคุณนะคะแล้วก็ไม่ต้องไป วิตกกังวลเครียดน้ำตกน้ำตาไหลเศร้าจะฆ่าตัวตายเพราะว่ามันทุกข์อย่างง้นมันทุกข์อย่างนั้นหน้าที่คุณไม่ได้มาเสวยสุขอะหน้าที่คุณมาช่วยคนนะคะมาช่วยคนนะแล้วก็มาทำหน้าที่ของคุณให้เสร็จสมบูรณ์เพื่อเปลี่ยนภพภูมิของคุณเองต่างหากล่ะโอเคเนาะแม่หมอก็หวังว่าคุณจะรู้ว่าคุณอยู่สายไหนแล้วคุณจะ ปล่อยวางในสิ่งที่ความทุกข์ที่มันมีแล้วหันมาทำหน้าที่ของคุณให้เสร็จสมบูรณ์นะคะให้เสร็จสมบูรณ์ในชาติภพนี้เนาะ โอเคค่ะก็จะประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะขอบคุณค่ะ